สวัสดีครับผมนายสมพลแซ่เท้านะครับชื่อเล่นชื่อพลนะครับปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นปีที่สามครับตอนนี้ก็ทำผลงานเกี่ยวกับ NFT ครับ NFT ก็คือ Non Fungible Token นะครับก็คือการที่เราทำผลงานออกมาแล้วก็ให้นักสะสมหรือว่า collector เนี่ยเขาได้มาแบบสะสมผลงานเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นครับ วิธีการซื้อขาย NFT ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า Ethereum นะครับ อี ที เอช เข้ามาแบบแลกเปลี่ยนกับรูปภาพครับซึ่งมันจะมีมูลค่าของมันครับคล้ายๆกับ Bitcoin เลยครับ จุดเริ่มต้นของการทำ NFT เลยก็คือ เพื่อนชวนครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เพื่อนแบบเฮ้ยทำ NFT เนี่ยมันได้เงินนะพอเพื่อนมาชวนปุ๊บเราก็ไปศึกษาดูบ้างแต่ว่าณตอนแรกก็ยังไม่มีความสนใจครับจนกระทั่งแบบ เห็นว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยที่ทำ NFT แล้วเขาได้เงินจริงเขาเราก็แบบเฮ้ยเริ่มมีความสนใจแล้วเราก็เลยแบบลองทำดูสักครั้งหนึ่งครับเหตุผลที่มาทำ NFT จริงจังเลยก็เพราะว่าเงินเงินเลยครับเพราะว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็สองก็คือ เราสามารถเผยแพร่ตัวเองผ่านผลงานครับให้หลายๆคนได้รู้จักเราครับ รายได้ที่ได้รับปัจจุบันทำได้ประมาณหนึ่งเดือนก็หลักหมื่นอัพครับกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับนักสะสมอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีความชอบของตัวเองครับบางคนก็อาจจะชอบแนวน่ารักน่ารักบางคนก็อาจจะชอบแนวแบบ dark ๆเลยบางคนอาจจะชอบแนวแบบ animal animal อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ที่จะมาซื้อหรือว่า collector ที่จะมาซื้อของเราส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่าครับ แรงบันดาลใจที่คิดงานหรือว่าออกแบบงานครับก็อาจจะมาจาก inspiration จากหนังหรือว่าจากการ์ตูนแล้วก็ จากเกมอะไรเนี่ยครับซึ่งจะทำให้แบบว่าเรามีไอเดียเป็นของตัวเองนะเราอยากจะทำอันนี้เราก็แบบทำไปเลยครับซึ่งมันจะเป็นการนำเสนอของตัวเองครับของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับออกซิเจนของนักบินอวกาศครับก็เป็นไอเดียเกี่ยวกับว่าเออถ้าวันหนึ่งเราไม่มีออกซิเจนเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะใช้ออกซิเจนจากอะไรตัวแรกที่ทำเลยก็จะเป็นมนุษย์เราธรรมดานี่แหละครับซึ่งข้างหลังก็จะเป็นต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยครับในการผลิตออกซิเจนที่จะอยู่รอด อุปสรรคในการทำ NFT เลยก็คือเวลาครับเพราะว่าปัจจุบันคือต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานส่งอาจารย์ไปด้วยครับทำให้แบบเวลาในการทำ NFT ตั้งตอนแรกๆเนี่ยมันจะลดน้อยลงครับซึ่งนักสะสมเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเห็นว่าเราไม่ได้มีการอัปเดตผลงานทำให้แบบว่า ชาวต่างชาติที่สะสมเนี่ยหรือว่า collector เขาอาจจะ ย้ายไปสะสมอีกคอลเลคชันหนึ่งครับ ในอนาคตที่จะทำ NFT นะครับก็อาจจะทำหลายๆคอลเลกชันครับเพราะว่าไอเดียของเราค่อนข้างที่จะมีเยอะเลยก็อาจจะเปิดสักอีก ห้าหก คอลเลกชันได้ครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากที่จะทำ NFT นะครับก็สามารถทำได้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นงานเกี่ยวกับวาดภาพด้วยมือวาดภาพด้วยคอมพิวเตอร์หรือว่าปั้นโมเดลสามมิติหรือว่าถ่ายภาพนะครับก็สามารถมาทำเป็น NFT ได้แล้วก็ ในช่วงแรกที่ทำ NFT นะครับก็พยายามอย่าท้อนะครับเพราะว่าผลงานที่เราทำทุกชิ้นเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็ มีแบบคนที่ต้องการแล้วก็อยากจะได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเพิ่งท้อนะครับ จากที่เห็นข่าวนะครับว่ามีเด็กเด็กอายุประมาณเก้าขวบทำ NFT ขายได้ประมาณห้าล้านบาทนะครับก็ถือว่าแบบน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าแบบมี collector ที่แบบว่าสนใจและชื่นชอบในผลงานของน้องครับตอนนี้เนี่ย NFT ในประเทศไทยนะครับค่อนข้างที่จะผลักดันกันและกันครับแบบว่าถ้าทำ NFT ก็จะช่วยช่วย support กันและกันแบบว่าโปรโมทผลงานของกันและกันให้แบบชาวต่างชาติได้แบบเห็นครับโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยแบบ มีพี่ๆแบบเขามาโปรโปรโมทให้แบบน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำครับทำให้แบบชาวต่างชาติเนี่ยเขามาเห็นแล้วก็เขามาแบบสะสมไปครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังทำคอลเลกชันเกี่ยวกับออกซิเจนของนักบินอวกาศครับหรือว่า Astronaut Oxygen นะครับ ซึ่งก็สามารถไปสะสมได้แล้วก็ สามารถไปติดตามได้ที่ Twitter Astronaut พล NFT ครับ